โอเคครับ และในคลิปนี้เราอยู่กับ Sephera ครับผม เป็นตัวละครที่ได้รับความนิยมสูงมากๆเลยนะฮะ ตั้งแต่ที่มี skin เข้ามาหรือพูดให้ถูกเนี่ย ก็ตั้งแต่ที่มีกระแสในการเอา Sephera เข้าป่ามาตั้งแต่ซีซั่นก่อนแล้วนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดก็คนริเริ่มน่าจะพี่บอมคนป่าปะที่เขาบอกว่ามีนักแข่งคนหนึ่งนะครับไปเล่น solo rank แล้วก็เอา Sephera ไปเข้าป่าเขาไปเจอมานะฮะแล้วมันเก่งก็ผมก็ลอง test ดูมาสักพักแล้วมันก็เก่งจริงๆนะแต่ Sephera เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่ามันไม่ใช่แค่ป่าอย่างเดียวที่เก่ง ตอนนี้ Sephera เนี่ยเล่นได้หลายตำแหน่งมาก แล้วเป็นตัวที่ผมคิดว่าค่อนข้างจะป่วนมากๆครับ ให้ผมตี rank มันไว้คร่าวๆเนี่ย ถ้าสมมติมันมี S A B C ใช่ไหมผมจะให้ Sephera ไปที่ประมาณแบบ A double A เลย หรืออาจจะเกือบจะถึง S ได้เลย ถ้าเกิดคุณเล่นคู่กับดอเรียให้มันใช้ ulti ได้2รอบต่อเนื่องกันนะครับ ก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะป่วนนะครับ มี skill เอาตัวรอด มี skill poke ระยะไกล มี CC วงกว้าง แล้วก็มี damage ที่ค่อนข้างจะตอดเล็กตอดน้อยได้ดีมากๆครับ คือมันแบบจะไม่ได้แบบ คุณเข้าไป burst ทีเดียวเขาตายปุ้งเลยนะครับ แต่ damage คุณเนี่ยสามารถใช้ในการตอดเขาได้ คือมันก็สามารถ burst ได้แหละ แต่มันก็ต้องรอของ แต่ถึงแบบนั้นเนี่ย ถึงคุณไม่มีของ คุณก็ยังคอยตอด คอย slow คอยทำ CC ให้เพื่อนได้ เป็นตัวละครที่มีความอเนกประสงค์ในตัวเองนะครับ แล้วก็มี skill เอาตัวรอด ซึ่งมีหลายๆตัวเนี่ยมันไม่ค่อยจะมีแล้วนะ ไอ้ skill อมตะเนี่ย Sephera แม่งยังมีอยู่เลย ก็ถือว่าเป็น skill ที่ค่อนข้างจะออกแบบมาดีนะครับ จากที่เมื่อก่อน Sephera เป็นตัวละครที่ตก meta มานานไม่มีคนพูดถึง ตอนนี้ผมก็คิดว่าเก่งเก่งจริงๆไม่รู้เหมือนกันทำไมมันถึงเก่งขึ้นมานะ แต่มันดูเก่งจริงๆ แล้วผมเล่นมาสักพักแล้วมันป่วนจริง ผมเจอมา มันก็โคตรป่วนนะครับ โอเค ก็มาเริ่มอันนี้ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับพลังแฝงได้นะ Sephera เนี่ยมันจะมีพลังแฝงที่ผมใช้อยู่หลักๆเนี่ยประมาณ 3 สายนะครับ คือจากเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะไม่ค่อยใช้อันนี้กันนะ คือตัวของ Curse of Death ฮะ ก็คือพลังแฝงที่ทำให้เราตีแรงขึ้นตอนเลือดเขาเหลือน้อย เพราะมันจะเป็นการระเบิด stack นะครับ ตี 3 ครั้งระเบิด stack ก็ skill Sephira เนี่ยมันตีครบ 3 พอดีนะ skill ที่1อะคุณเห็นไหม <laughs> พอคุณตี skill ที่ 1 ใช่ไหมคุณกดตีปกติอีก1ทีเนี่ยมันก็ระเบิด stack แล้วครับ ก็ถือว่าเป็น พลังแฝงที่เอามาเล่นคู่กับ Sephira ได้ค่อนข้างดี burst damage ได้ดีเหมาะกับการเอาไปเล่นป่าไปเล่น full damage หรือ mage หรืออะไรก็ได้นะ คือมาเล่นได้หมดเลยนะ เป็นเซตที่ผมคิดว่าน่าจะดีที่สุดของ Sephira แล้ว แต่ต่อมาเนี่ยมันจะมีพลังแฝง 2 อันที่ผมคิดว่าเป็น ไว้แก้สถานการณ์นะครับ คือเผื่อเราเจอตัวละครที่เราอาจจะแบบไม่ได้ชนะทางเขาขาดหรือตัวละครที่ทำให้เราเล่นยาก ผมก็แนะนำให้เอา2อันนี้มา อันแรกคือ Holy Thunder ครับ โดย Holy Thunder เนี่ยมีความสามารถในการ poke นะครับ ก็คือคุณใช้ skill โดนเขาแล้วก็จะมี damage สายฟ้าระเบิดเปรี้ยงช็อตใส่นะ มันก็จะ poke ได้แรงก็ มีไว้เวลาที่คุณไม่กล้าเข้าใกล้ระยะเขาคนเอา2ตอดเอาตอดเอาเนี่ยแบบมี CC ก็มี damage poke จาก Holy Thunder มาด้วยก็ค่อนข้างจะแรงอยู่เหมือนกันนะครับ แล้ว damage มันก็ ไม่ได้ต่างอะไรกับ Curse of Death มากนะ ถ้าเลือดเต็มเนี่ยจะแรงกว่า แต่ถ้าเลือดน้อย Curse of Death ก็จะแรงกว่านะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณอยากเล่นแบบไหน ถ้าเล่นป่ายังไง Curse of Death นะ แต่เล่น mage เนี่ยก็เป็นทางเลือกเอาแล้วกันนะครับ mage หรือ roam ก็เลือกได้นะ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ผมคิดว่า ดีโคตร อันนี้ดีจริง ดีจริงบอกเลย เป็นอันที่ผมใช้บ่อยที่สุดแล้ว จริงๆผมชั่งน้ำหนักอยู่ด้วยว่าจะให้มันดีกว่า Curse of Death หรือเปล่า ก็คือ Sacred Protection ครับ Sacred Protection ที่เวลาเราโดนความเสียหายแล้วมันจะให้โล่แล้วก็เวทแวมไพร์เราใช่ไหม ซึ่งอันนี้ดีมากครับ ผมลองเล่นมาสักพักแล้วเซฟิร่าเดี๋ยวนี้มันต้องพึ่งรองเท้าลด cooldown ต้นเกมครับ ซึ่งมันทำให้บางทีเราออกรองเท้ากันซีซีไม่ได้แล้วโดนซีซีหนาๆเข้าไปเนี่ย ผมรู้สึกว่าเซฟิร่าตัวแล้วนี่แม่งแบบโอ้โห กด ulti ไม่ทันนะครับ บางทีโดนเขาล้วงตายคาตีนตรงนั้นแหละฮะ เพราะฉะนั้น Sacred Protection จะมาช่วยเราตรงนี้นะครับ มันทำให้เราสามารถยืนได้นานขึ้น และมีโอกาสที่จะสามารถกด ulti ทันเวลาให้โดนเขา burst แบบโดน CC อยู่เนี่ย เราก็จะได้โล่ Sacred Protection มาช่วยป้องกันได้จังหวะหนึ่งนะครับ เหมือนที่เขาเอาไปเล่นกับเอนดอร์กันนะ มันก็จะทำให้ตายยากมากๆนะครับ แล้วก็มีเวทแวมไพร์อีก ซึ่งอันเนี้ยผมก็ลองออกคู่กับเซต ไอเทมที่ผมคิดว่าน่าจะเหมาะสมแล้วคือออกคู่กับ Refresh Blessing แล้วก็ออกเป็น rune เวทแวมไพร์มา 5 เม็ด ปรากฏว่ามันดีมากครับ มันทำให้เราตายยากมาก <laughs> ตายยากมากแล้วไม่ต้องกลับบ้านบ่อยๆเลย คือคุณแบบ โอ้โห ยืนฟาร์ม creep แป๊บๆเลือดก็เต็มเลือดก็เต็มแล้วนะครับ คือมันค่อนข้างดีมาก ก็แนะนำให้ ลองใช้ดู อันนี้ผมก็ไม่สามารถบอกได้ว่ามันจะดีกับ Curse of Death ไหม แต่ก็ลองใช้ดูนะครับ ส่วนตัวคิดว่ามันดีมากเลย ก็เพื่อนๆลองเอาไปใช้ดูกันได้ คิดว่า Sacred Protection เป็นอีกเซตหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับ Sephera นะครับ แล้วก็ต่อมาเป็นเรื่องของตัวแพ้ชนะทางของ Sephera ครับ ตัวที่ Sephera ชนะทางจัดๆเลยนะ โอ้โห ผมให้อันดับหนึ่งเลยซิลฮะ ชนะยังไงให้ภาพมันเล่าแล้วกันนะครับ คือซิลเนี่ยเป็นตัวละครที่ต้องล็อกเป้าในการกดใช้ ulti แต่ Sephera ไม่มีเป้าให้ล็อกครับ สมมติซิลกด skill 1-2 โดดเข้ามาเนี่ย แล้วซิลมันจะกด ulti เรากด ulti ไปก่อนเลย ซิลแม่ง ulti ใส่ creep ตอนมี creep หรือเพื่อนอยู่ใกล้ๆเนี่ย ก็คือ ulti มันว่าวเลย <laughs> สมมติเราเดินกับแท้งนี่คือชิบหายอะบอกเลย ก็เป็นตัวละครที่แก้ซิลได้ดีมากๆนะครับ สามารถแก้พวกตัวละครที่ต้อง auto lock แล้วเข้ามาคลุก fight เนี่ย Sephera จะทำได้ดีมากครับ ตัวไหนที่แบบ auto lock แล้วต้องเข้ามาคลุก fight Sephera แก้หมดนะครับ เจอวีร่า Sephera ก็แก้นะครับ เพราะว่ามันสามารถกด ulti เพื่อหลบ skill วีร่าอะไรพวกนี้ได้นะครับคือแก้เยอะมากจริงๆ Sephera เนี่ย และต่อมาคือตัวที่ผมคิดว่าแก้ในระดับ 2 ดาวคือฟอเรนติโนครับ
なんで？
อันนี้เพื่อนๆอาจจะคิดว่าผมบ้าเปล่า คือผมมันก็เล่นฟอร์เรนบ่อย แล้วผมเป็น main ด้วย ผมติดเม็ดด้วย เพื่อนๆจะรู้ว่าผมติดเม็ด แล้วผมเล่นแบบเป็นพันๆเกมแล้วลงคลิปตลอดนะครับ แล้วผมเจอ Sephera สู้ยากครับผม มันไม่เชิงว่ามันสู้ตัวตัวยาก แต่ถ้าเกิดในวง fight ที่ มันมีตัวอื่นคอยแบบทำ damage ให้อยู่แล้วเนี่ย Sephera เป็นตัวที่ปวดมากๆ เวลาฟอร์เรนแบบไม่มีตัวไหนให้จะไปแปะ ulti นะครับ สมมติทีมตรงข้ามแม่งมาหนากันหมดทุกตัวเลย หรือมันก็มีแต่ตัวที่ฟอร์เรนแม่งไม่ค่อยชอบอยู่แล้วอะฟอร์เรนมันไม่มีทางเลือกให้แปะ ulti เยอะ ถ้า Sephera อยู่ใกล้ๆมันก็ต้องแปะ ulti Sephera ใช่ไหม แต่ทีนี้นะครับ Sephera มันสามารถกด ulti หลบ ulti ฟอร์เรนได้ แต่ถึงแม้ว่าฟอร์เรนจะแปะโดนจริง Sephera ก็ยังกด ulti เพื่อหลบดอกฟอร์เรนได้อีกนะครับ มันก็เลยเป็นตัวที่ป่วนมากที่ฟอร์เรนโคตรจะไม่ชอบเลย แล้วผมก็ลองมาแล้วมันแก้ฟอร์เรนได้จริงๆแต่ต้องเป็นในวง fight นะครับ ก็เป็นตัวที่ถ้าไปรุมยำฟอร์เรนเนี่ยแก้ฟอร์เรนได้ดีมากระดับหนึ่งเลยนะครับ โอเค แล้วที่เหลือเนี่ยคิดว่าจะเป็นการแก้แวน อันนี้คิดว่าพอจะแก้ได้ระดับหนึ่ง เพราะว่าแวนเนี่ยความเก่งของมันคือการที่มันสามารถเดินแล้วก็ยิงซอยยิงยิงได้นะครับ แต่ว่า Sephera เนี่ยมันสามารถไปขัดจังหวะการยิงของแวนได้ โดยการที่คุณกด2เนี่ยแล้วคุณไม่ต้องเข้าระยะเสี่ยงของแวนเลยเว้ย คุณสามารถอยู่นอกระยะของแวน โดยที่คุณกด2 stun แวนได้ แล้วแบบนั้นคุณก็จะไม่โดนแวนซอย แล้วคุณก็จะสามารถ ปิดสกอร์แวนได้ ถ้าเกิด damage คุณมากพอ ถ้าเกิดคุณมีของ แต่ถ้าเกิดไม่มากพอ คุณก็สามารถรอให้เพื่อนมา gank lane เราได้เหมือนกันนะครับ เป็นตัวละครที่ สามารถโซนแวนได้ดี สามารถ poke แวนได้ดีนะ ก็คิดว่าถ้าแวนหลุดแบนเนี่ย ผมลองมาหลายเกมแล้ว Sephera แก้ได้นะครับ แต่แค่นิดๆนะ ไม่ได้ถึงกับแก้ขาด โอเค ก็สำหรับใครดูคลิปนี้จบแล้วชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นต่อก็โปรดติดตามรับชมกันต่อไปนะครับ See you again โอเค เมื่อกี้ลิ้นผมพันไปหมดแล้ว